นิสัยเป็นสิ่งที่กำหนดโชคชะตาของคุณ ดวงดาวเป็นแค่เพียงแพะรับบาป สวัสดีค่ะ รู้ดวงรายวันกับครูดาวมาแล้วนะคะ สวัสดีผู้ที่เกิดวันพฤหัสทุกท่าน คลิปพยากรณ์ดวงชะตาของท่านประจำวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคมมาแล้วนะคะ ครูจะใช้วิชาเลขเจ็ดตัวสี่ฐานเป็นการรายชะตาในการเปิดรหัสดวงชะตาของท่าน เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าจะเป็นอย่างไร ห้า นะคะ สอง ห้าสองหกค่ะ เลขเด่นของคุณก็คือ ห้า สอง หก ขออภัยนะคะใหญ่ ห้าสองหก หกสามเจ็ด เจ็ดสี่หนึ่ง หนึ่งห้าสอง สองหกสาม อ้าว เดี๋ยวสักครู่นะคะ สองหกสาม เดี๋ยว เจ็ดสี่หนึ่ง เดี๋ยวสักครู่นะคะ สักครู่นะ สองห้าสองห้าสองหก ขออภัย ครูดาวบวกเลขผิดนะคะ <laughs> ตกเลขตกเลขนะคะ อ่า โอเค สามเจ็ดสี่ สี่หนึ่งห้า นะคะ โอเค ได้ดวงของคุณมาเรียบร้อยแล้ว มาดูในเรื่องของทางด้านการงานของคุณเป็นดาวพระอาทิตย์นะคะ พระอาทิตย์กัมมะปัตตนิ ปิตาฐานนะคะ คุณภาพดาวก็เป็น สิบสอง เป็นพระราหู ว้าว สักครู่นะ อาทิตย์นะคะ กัมมะสัมพันธ์ถึงปัตตนิวันนี้คุณก็อาจจะมีในเรื่องของการพบปะผู้คนกันนะคะ ทำการค้าการขายอย่างคล่องตัวกันเลยทีเดียว แล้วก็อาจจะเป็นในเรื่องของการที่วันนี้คุณทำงานอย่างหนักอย่างหน่วงเลย แล้วก็มีบางสิ่งบางอย่างที่คุณอาจจะแบบ ต้องระมัดระวังในเรื่องราวของความผิดพลาดในเนื้องานของคุณด้วย เพราะว่า ราหูบดบังอาทิตย์อ่ารันราหูอะค่ะอาทิตย์ฐานกำลังของพระราหูนะคะมันมีบางสิ่งบางอย่างที่แบบ ท่านอาจจะมองไม่เห็นถึงความผิดพลาดนั้น หรือว่าทำอะไรที่มันนะคะ เอ่อเขาเรียกว่าเป็นลักษณะแบบ ไม่ชัดเจนก็ได้นะคะไม่ชัดเจนในเนื้องานหรือว่าหุ้นสัญญาหุ้นส่วนที่เข้ามาในวันนี้นะคะอาจจะเป็นคู่ค้าของคุณก็ได้หรือลูกค้าของคุณก็ได้นะคะ ที่เข้ามาในวันนี้ เขาอาจจะทำตัวที่มันเหมือนเป็นพระอาทิตย์ก็คืออะไรคะดูแบบดูดีดูดีเออดูโดดเด่นดูสง่าดูมีราศีดูแบบเป็นผู้หลักผู้ใหญ่เป็นคนที่แบบ เออมีหน้ามีตานู่นนี่นั่นแต่มันจะมีบางสิ่งบางอย่างที่เคลือบแฝงมาในการทำงานของคุณในครั้งนี้แล้วก็ ถามว่าดีไหมนะคะ พระอาทิตย์กับราหูคิดดูแล้วกันเป็นเงาที่บดบังฉะนั้นนะคะมันมีอะไรบางสิ่งบางอย่างที่คุณมองเห็นว่าดีแต่คุณก็อย่าไปไว้ใจอะไรเยอะในเรื่องของการทำงานของคุณในวันนี้กับคนที่เข้ามานะคะประสานงานแล้วก็ สัมพันธ์ถึงปิตาปิตาคือคำพูดคือการเจรจาวันนี้เขาอาจจะมาพูดแบบดีๆพูดดูดีกับคุณนะคะแบบ ฟังแล้วเออมันน่าจะเป็นความไปได้หรือเคลิบเคลิ้มไปกับเขาได้เพราะเขา พูดออกมาแล้วมันแบบน่าเชื่อถือดูดีไปหมดเลยเพราะว่าปากเป็นดาวพระอาทิตย์นะคะพูดชัดถ้อยชัดคำฟังแล้วโอ้โหแบบเออน่าสนใจแฮะอะไรเงี้ยไปร่วมลงทุนกับเขานะคะฉะนั้นวันนี้ฐานเป็นกำลังของพระราหูก็เช็คดูดีๆด้วยนะคะว่า ที่มาที่ไปโปรไฟล์เขาดีหรือเปล่าหรือเราอาจจะต้องแบบ เอ่อเขาเรียกว่าแบ่งรับแบ่งสู้แต่ว่า เอาที่ตรงกับบริบทของตัวคุณด้วยนะนะคะไม่ใช่ว่าคุณมั่นอกมั่นใจมาแล้วแล้วคุณมาฟังคลิปของครูแล้วคุณว่าเอ้ยอ่อนไหวหวั่นไหวอะไรอย่างเงี้ยฉะนั้นเชื่อในเซนส์เชื่อใน สัญชาตญาณของตัวเองเชื่อใน วิสัยทัศน์ของตัวเองเพราะว่าเนี่ยมันเป็นดวงทั่วไปแล้วมันไม่ใช่ของคุณทั้งหมดนะคะอย่าไปเชื่ออะไรเรื่องดวงมันมากมายจนเกินไปนะคะ มาดูในส่วนของทางด้านการเงินการเงินเป็นดาวพระอังคารกระดุมพระสัมพันธ์ถึงโภคาพยายะนะคะ คุณภาพดาวเป็นราชาโชคนะคะอาจจะมีเงินนะคะที่ได้มาแบบว่าเขาเรียกว่ายังไง เงินที่ มีคนอยู่เบื้องหลังเออนะคะเงินที่คุณได้มาแบบไม่ให้ใครรู้ก็ได้เออนะคะ เงินที่คุณอาจจะ เขาเรียกว่าเป็นเงินใต้โต๊ะอะไรก็ได้ ไม่ให้ใครรับรู้ว่าคุณมีเงินเงินเข้านะคะเพราะว่าฐานเป็นราชาโชคแต่อีกนัยยะหนึ่งนะคะกระดุมพระพยายะมันหมายถึงเงินหายได้ด้วยเงินรั่วไหลได้ด้วยเงินไม่ได้รั่วไหลไปทางเดียวรั่วไหลไปสองทางหรือมากกว่าสองทางก็ได้นะเพราะว่าฐานเป็นราชาโชคนะคะก็ต้องนะระมัดระวังในเรื่องของการใช้จ่ายในวันนี้เพราะว่าเป็นดาวพระอังคารดาวแห่งความแข็งขยันมันอยู่ในภพที่เสียอยู่พยายะด้วยแล้วก็ ดาวแห่งความกล้าด้วยฉะนั้นถ้าวันนี้กล้าใช้เงินมากจนเกินไปก็อาจจะทำให้มันนะคะกระเป๋าตังค์ของคุณรั่วไหลเงินออกเยอะก็ได้นะคะแล้วก็ ดาวแห่งความขยันนะคะวันนี้ความขยันของคุณในการได้เงินได้ทองมาก็ เหมือนกับว่าได้มาแล้วก็ขี้เกียจละอะไรเงี้ยเพราะดาวขยันมันอยู่ในภพเสียมันก็กลายเป็นความไม่ขยันไปซะนะคะส่วนจะสัมพันธ์ถึงโภคาหมายถึง การเงินที่ได้มาจากเรื่องทรัพย์สินหรือเรื่องสต็อกในสินค้าของคุณก็ได้นะคะที่ที่ได้มาแต่อย่างที่คุณบอกว่าอาจจะได้มาจากการแบบ เอ่อได้มาแบบใต้โต๊ะก็ได้ได้มาแบบปิดบังซ่อนเร้นไม่เปิดเผยก็ได้เพราะว่าพยายามหมายถึงปิดบังซ่อนเร้นไม่เปิดเผยนะคะแล้วก็ ทำไมครูบอกว่าได้มาก็คือนะคะกำลังของพระอังคารอยู่ใต้ฐานลาภะไปสัมพันธ์ถึงตนุคือการกระทำของตัวของคนเองและสัมพันธ์ถึงมาตาใช่ไหมคะนั้นดาวเนี่ยเป็นดาวคู่คู่ชู้อ่าจะไม่ได้จากการ จากเสน่หาจากการกระทำของตัวคุณเองที่มี passion ในการทำงานหรือว่ามีเอ่อ เอ่อเขาเรียกว่าการเงินที่ ที่มี คล้ายๆเหมือนตัวเดวิลครูจะไงความการการการได้มาแบบไม่ไม่ไม่ซื่อสัตย์ละกัน <laughs> เพราะว่า ดาวพระอังคารเนี่ยดาวจันทร์กับอังคารมันคือคู่ชู้เนาะคืออะไรก็คือความไม่ซื่อสัตย์นั่นเองก็เช็คดูดีๆด้วยนะว่าว่ามันนะถ้ามันมันอาจจะเป็นอะไรที่เสียหายถึงตัวคุณในภายหลังได้ก็ด้วยก็ได้เพราะว่า ในวันนี้ทางด้านการงานของคุณก็เป็นดาวพระอาทิตย์ฐานเป็นพระราหูด้วยได้มาแบบเทาๆอะไรอย่างเงี้ยก็ดูดีๆด้วยนะคะ มาดูในส่วนของสุขภาพร่างกายดาวพระอังคารเสียเสาเสียศุกร์เสียสองดวงนะคะ ศุกร์เป็นในเรื่องของโรคที่เกี่ยวกับทางด้านเพศสัมพันธ์เรื่องเกี่ยวกับมดลูกนะคะทุกคนฟังทุกวันทุกวันก็จะเริ่มรู้ดาวใช่ไหม ไขมันโอ้โหก็จะพูดอย่างเงี้ยนะคะเพราะว่าดาวอ่านไปตามดาวนะคะ นะโรคเกี่ยวกับมดลูกรังไข่โรคระบบระเบียบระบบสืบพันธุ์นะคะเพศสัมพันธ์นะ ก็ มาดูในส่วนของดาวพระเสาร์ก็คือเกี่ยวกับ กล้ามเนื้อกระดูกนะคะนั้นอาจจะปวดปวดเมื่อยเนื้อตัวนะคะขั้นเนื้อขั้นตัวเป็นภูมิแพ้ก็ได้นะคะ แล้วก็ ดาวพระเสาร์ยังหมายถึงอัมพฤกษ์อัมพาตได้ด้วยอยู่ในภพอรินะคะต้องระมัดระวังลื่นหกล้มอะไรอย่างเงี้ยนะคะเกี่ยวกับกระดูกนะแล้วก็ดาวอังคารอยู่ในภพเสียอังคารก็กระดูกเหมือนกันนะคะนิ้วมือนิ้วเท้าจมูกหน้าผากแล้วก็เป็นในเรื่องของอุบัติเหตุผ่าตัดนะคะของมีคมต่างๆก็ต้องระมัดระวังในวันนี้ด้วยนะ มาดูในส่วนของ ของ ทางด้านความรักของคนที่มีคู่กันก่อนปัตตนิเป็นดาวพระอาทิตย์นะคะ ปัตนิปิตานะคะปัตนิกัมมะ ลากลงเป็นฐานพระเสาร์ก็เป็นคู่ธาตุ คู่ธาตุกันนะคะคู่ธาตุกันถ้าลากลงแต่ถ้าคุณภาพดาว ก็ได้เป็นฐานพระราหูนะคะนั้นคู่ธาตุพระเสาร์ไปที่อริแล้วก็ทนังนะคะไปที่สุภะด้วยนะ ฉะนั้น วันนี้เกณฑ์ของคนมีคู่ก็อาจจะมีเรื่องราวเก่าๆเป็นประเด็นขึ้นมาก็ได้นะคะเพราะว่าเสาร์ถึงหมายถึงอะไรเรื่องเสาร์หมายถึงเก่าๆสิ่งเก่าๆนะคะ ถึงอริอริคือคู่คดีความคู่หนี้สินนะคะอาจจะเป็นปัญหาที่ขัดแย้งอุปสรรคปัญหากับอริหมายถึงอุปสรรคปัญหาได้ด้วยแล้วก็ อริหมายถึงศัตรูที่ไม่เปิดเผยฉะนั้นนะคะคู่ครองคนรักนะคะวันนี้ถ้าใครทะเลาะกันด้วยเรื่องบุคคลอื่น นะก็ อย่าเอาเป็นประเด็นเพราะว่ามันจะเป็นปัญหาที่ยืดเยื้อคือเป็นพระเสาร์นะคะแล้วก็ที่สำคัญก็ถึงสุภะสุภะคือทางไกลต่างถิ่นแดนไกลนะคะฉะนั้น บางท่านก็อาจจะเป็นในเรื่องของการไปท่องเที่ยวกับคู่ครองคนรักหรือว่า สุภาพหมายถึงการกินการเที่ยวด้วยนะก็อาจจะต้องระมัดระวังในเรื่องของอริคืออุปสรรคปัญหาเข้ามาใน วันนี้สำหรับคนที่มีคู่นะไม่ใช่แบบอาจจะเป็นประมาณแบบเดินทางแล้วนะคะหงุดหงิดอะไรได้ง่ายหรือเดินทางไกล ระยะยาวนะคะ ช้านานซึ่งอาจจะเป็นอุปสรรคปัญหาในเรื่องของอะไรความสัมพันธ์ของคุณเวลาคนเราเนาะเดินทางไกลร่วมกันบางทีมันมีนะคะแต่ว่าเป็นคู่ทาสกันยังไงก็ตามแต่ถ้าคุณทะเลาะอะไรกันเดี๋ยวก็กลับมาคืนดีกันนะคะ มาดูในส่วนของคนที่เป็นคนโสดบ้างนะคะความรักของคนโสดเป็นดาวพระศุกร์ดาวที่เกี่ยวข้องในเรื่องของความรักโดยตรงเลยนะคะ แต่มันไปสัมพันธ์ถึงหีนะและก็มรณะฉะนั้นคนโสดในวันนี้ฐานเป็น นะคะคุณภาพดาวเป็นสิบสามมหาอุดความรักของคุณวันนี้ไม่ค่อย work สักเท่าไหร่เลยอาจจะมีเรื่องของ การแตกคอแตกแยกกันก็ได้นะคะเป็นเรื่องของแบบการน้อยอกน้อยใจหรือมีปมประเด็นในเรื่องของความสัมพันธ์ของคุณที่มันอาจจะต้องแบบพอละไม่เอาดีกว่าวันนี้พักๆกันไปก่อนแยกย้ายกันไปนะคะ แล้วก็มาดูในส่วนของถ้าลากลงเป็นราชาโชคด้วย ก็อาจจะเป็นประเด็นในเรื่องของการคบซ้อนนะการคุยคนกับคนซ้อนนะคะคุยกันมากกว่าสองคนขึ้นไปซึ่ง อาจจะเป็นฝ่ายตรงข้ามหรือเป็นตัวคุณก็ได้ฉะนั้นวันนี้มันก็เลยห่างๆเหินๆกันไปนะคะสำหรับคนโสดภาพรวมแล้วสิ่งที่ครูจะ เน้นก็คือในเรื่องของสุขภาพร่างกายนะคะนะระมัดระวังเพราะว่าพยายะเป็นดาวพระอังคารเกี่ยวข้องในเรื่องของนะคะของมีคมมีดบาดหรือเป็นในเรื่องของ การเงินที่ระมัดระวังในเรื่องของการเงินหายเพราะว่ากระดุมพระพยายะอาจจะหลงอาจจะลืมหรือนะคะก็ต้องระมัดระวังว่าจะมีคนมานะคะ เอ่ออาจจะ เอ่อ หยิบยืมหรือหายอะไรเงี้ยต้องระมัดระวังถ้าคนมีมาคนมายืมตังค์ในวันนี้ก็ต้องหลีกเลี่ยงนะคะสำหรับ ท่านที่เกิดวันพฤหัสรหัสนะคะเลขเด่นของคุณก็คือห้าสองหกนะคะนั้นดูไว้เป็นไกด์ไลน์รู้เป็นแนวทางมันรวมแค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าดวงทั่วไปก็ยิ่งลดลงไปอีกนะคะไม่ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ นะที่รักของครูแต่ฟังไว้เป็นไกด์ไลน์เป็นเพื่อความบันเทิงนะคะครูก็ขอขอบคุณทุกท่านฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งไว้ด้วยเผื่อมีคลิปอัปเดตในวันพรุ่งนี้จะได้ตามกันทันและ ถ้าใครนะคะสนใจดูดวงส่วนตัวกับครูข้างล่างใต้คลิปนี้ก็มีรายละเอียดเรียบร้อยแล้วครูฝากประชาสัมพันธ์นะคะในส่วนตัวของ คลิปรายเดือนพยากรณ์รายเดือนเป็นความรักอย่างเดียวนะคะทางช่องครูดาว All Around You เป็นการพยากรณ์ไพ่ทาโร่นะคะฝากติดตาม ทั้งช่องแล้วก็ทางเพจ Facebook ก็คือครูดาว All Around You กับเพจรู้ดวงรายวันด้วยนะคะฝากไว้ด้วยนะขอบคุณมากๆขอให้โชคดีขอให้สุขสมหวังในความรักขอให้ทุกที่ทุกท่านเดินทางไปเป็นดินแดนอันศักดิ์สิทธิ์แคล้วคลาดปลอดภัยสุขภาพร่างกายแข็งแรงการงานรุ่งเรืองการเงินเฮงเฮงไหลมาเทมานะคะขอบคุณมากค่ะโชคดีค่ะบ๊ายบาย